ครั้งที่แล้วเราเผากระดาษขนาด1 คูณ 1 เซนติเมตรจำลองสภาพอากาศเปิดปิดและลมพัด ครั้งนี้เราจะเผากระดาษขนาด2 คูณ 2 เซนติเมตร3 คูณ 3 เซนติเมตรเผาพลาสติกและทิชชู่
ทีเด็ดเลยขอบอก
เช้ามาผมก็จะได้ยินร้านกาแฟหลังบ้านนะครับ เขาก็จะเปิดวิทยุพอถึงช่วงเวลา ข่าวเช่น 10 นาฬิกาก็จะมีบอกว่าปุจฉา
pm2.5 ส่งผลกระทบต่อทางเดินหายใจและปอดอย่างไรบ้าง
แล้วก็จะพักโฆษณาไปสักพักเลยสักพักก็จะมาตอบว่า
วิสัชนา pm2.5 ส่งผลโดยตรงกับระบบทางเดินหายใจและปอด ฝุ่นละอองขนาดเล็กที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ยิ่งสามารถผ่านเข้าสู่ทางเดินหายใจได้ง่ายและรวดเร็ว ส่งผลให้ผู้ป่วยโรคหอบหืดกำเริบ หรือเป็นสาเหตุให้คนปกติเป็นหอบหืดได้เช่นกัน หากสูดเอามลพิษขนาดเล็กเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจและปอด จนสะสมเป็นเวลานาน อาจเป็นปัจจัยให้เกิดมะเร็งปอดได้ในที่สุด
แล้วเธอก็ไป เอาละต่อไปจะลองเผากระดาษ2 คูณ 2 เซนติเมตร หรือ 2 ตารางเซน เผาเลย ถ้ามีลักษณะของฝุ่นที่กระชากตัวขึ้นไป เครื่องมันจะใช้เวลาประมวลผลสักครู่หนึ่ง371 เห็นไหมครับ
Very very bad.
และ พอจะคาดเดาได้ว่าถ้าเรายังคงจำลองเป็นสภาพอากาศปิดด้วยการปิดฝาเอาไว้ ฝุ่นมันก็จะฟุ้งกระจายอยู่ในนั้นน่ะแหละไม่ได้ไปไหนก็ฝุ่นก็ค่อยๆลดลงมาแต่ลดช้านะครับยังคงอยู่ที่ระดับ241 240ซึ่งมันจะช้ามากขี้เกียจรอละเดี๋ยวไม่ได้ทดลองอย่างอื่นงั้นจะลองทำเป็นสภาพอากาศเปิดนะครับ มัด เศษ ที่เผานะครับ เผาไม่ได้ไหม้หมดด้วยนะครับ พอเปิดฝาออกเท่านั้นแหละ ฝุ่นก็ลดลงด้วยความรวดเร็วอันนี้ไม่ได้พัดนะครับ มันก็น่าจะฟุ้งกระจายออกไป ด้านข้างและ ลดลงมาต่ำกว่าระดับ50ไมโครกรัมนะครับก็คืออยู่ในระดับที่ปลอดภัยแล้ว งั้นสภาพอากาศปิด ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ฝุ่น PM 2.5 ไม่ ลดลงทดลองอย่างอื่นต่อครับ มาครับการทดลองรอบที่3นะครับการเผากระดาษขนาดประมาณ3ตารางเซนติเมตร ปิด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 ฝาหาย มาแล้วครับ ครั้งแรกก็พุ่งไปถึง 198 ไมโครกรัม ครั้งที่ 2 721 ไมโครกรัม พันละครับ 1,300 นิวไฮนะครับ 1,338 นิวไฮครับ 1,542 มันน่าใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าจะลงมาในสภาพปกติ ขี้เกียจรอแล้วครับ จะเปิดฝาเดี๋ยวนี้ ณ บัดนาว 3 2 1 ขี้เกียจรอแล้วครับ หิวเดี๋ยวลองทำเป็นสภาพอากาศ เปิดมีลมพัดซะหน่อยแล้วกัน พัดไปสัก5 ที
เดี๋ยวเตรียมตัวทดลอง
เรื่องอื่นต่อไปครับ
ทดลองเพิ่มเติมดูนะครับว่ากระดาษที่เป็นขี้เถ้าเนี่ยมีผลอะไรไหม เดี๋ยวจะลอง ขยี้ดูแล้วก็นี่นะครับ กระดาษที่เป็นขี้เถ้า ขยี้ดูแล้วลองปิดฝาดู เริ่มเห็นชัดว่ามีผลแฮะ เหมือนไปขยี้ไปปลุกเอาไอ้ฝุ่นที่อยู่กับพื้นที่มันอยู่นิ่งๆอ่ะปลิวขึ้นมา เรียกว่าปลิวดีไหม ฟุ้งขึ้นมาก็แล้วกัน ได้ผลจริงๆด้วยแฮะ ขอบคุณในความขี้สงสัย ไหนๆแล้วนะครับ เอามือเข้าไปขยี้มากขึ้น เหมือนจะมีผลนิดหน่อยหรือไม่มี เพราะว่า ตอนที่เอามือเข้าไปขยี้รอบหลังก็เหมือนกับมันจะ นุ่มนิ่มเป็นเศษไปละ การทดลองครั้งที่ 4 พลาสติกมีขนาดประมาณ 1 ตารางเซน เล็กกว่า 1 ตารางเซนด้วยซ้ำไป เริ่มเผากันเลย ดูเหมือนว่ามันจะหลอมติดกับตัวที่คีบด้วยก็เลยต้องใส่ที่คีบลงไปด้วย เหม็นมาก ไปแล้ว ขออนุญาตเปิดพัดลมก่อน ไล่กลิ่นข้างนอก โอ้ 492 ละเร็วมากเลย 500 กว่า ตอนเผากระดาษที่ 1 ตารางเซน ฝุ่นตัวที่สูงที่สุดวัดได้อยู่ที่ 68 ไมโครกรัม ตอนนี้พลาสติกที่มีประมาณขนาดเล็กกว่า 1 ตารางเซนด้วยซ้ำไป ค่าฝุ่นสูงสุดทะลุไปแล้วที่ 580 เปิดฝาดูทำเป็นอากาศเปิด 587 ละ เอาเลย เศษพลาสติกอยู่แค่นี้ ก็เป็นไปตามคาดค่าค่อยๆลดลง เปิดพัดลมเป่านะครับ เหมือนเป็นลมพายุเข้า ที่ถูกแล้วไม่ควร เป่าพัดลมเข้าหาตัว เซ็นเซอร์นะครับ เพราะมันมีโอกาสที่มันจะทำงานได้ผิดพลาด ปกติแล้วพวกตัวเซ็นเซอร์พวกนี้เขาให้ตั้งอยู่เพื่อวัดค่าอากาศ ไม่ได้ให้มีลมพัดแรงๆเข้าเซ็นเซอร์โดยตรง การทดลองครั้งที่ 5 การทดลองครั้งตะกี้เป็นการเผา พลาสติกที่ห่อขวดแอลกอฮอล์มา แต่ครั้งนี้จะเป็นการ เผาพลาสติกห่อเสื้อมาสั่งซื้อจากออนไลน์ นี่ขนาดประมาณ 1 ตารางเซน เริ่มกันเถอะ โอ้ย 70 นับว่าไม่สูงเท่าไหร่ ลองเปิดฝาถ้าเป็นอากาศเปิดดู แวบ มีลมด้วยก็ได้ เพราะว่าจะได้รีบทดลองอย่างอื่น นี่เอาพัดลมจ่อเล็กน้อย เดี๋ยวค่าก็จะเริ่มลง กระดาษทิชชู่ ม้วนอัดมันนิดนึงความยาวประมาณ1เซนกว่าๆถามว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้ เพราะว่า เดี๋ยวผมอยากให้ดูกันแล้วกัน เริ่มกันเลยดีกว่า มาสังเกตดูครับว่ากระดาษทิชชู่เมื่อเวลาเผาแล้วมันแตกต่างจากการเผากระดาษ A4 ยังไง ไปแล้ว 203 821 1171 ไป 1,300 แล้ว แวบแวบ นี่นะครับตัวกระดาษทิชชู่มันไม่ได้เผาหมดนะครับ แต่ มันก็ไม่ดับสนิท มันเหมือนกับว่ามันยังคงเผาไหม้ระอุอยู่ และยังคงสร้างฝุ่น pm2.5 ได้อยู่ งั้นพอเวลาที่จะดับไฟจากกระดาษทิชชู่นะครับ จะต้องจุ่มน้ำอย่างเดียว มันถึงจะมอดไปจริงๆ
คลิปหน้าเผาทิชชู่ชิ้นใหญ่ขึ้น บอกเลยตลบอบอวน
ทิชชู่ ลองเผากระดาษทิชชู่ที่มีความยาวประมาณ2เซนดู แต่มันจะม้วนอัดแน่นหน่อยนะครับ 1,100 ไปแล้วเป็นพันแล้ว